สวัสดีครับ เครื่องตัวนี้มาไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นเครื่องอะไรนะฮะ มาจากพังงาเลยตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเตาไฟฟ้านะครับ ส่งมาจากพังงาเดี๋ยวเราไปแกะดูว่าเป็น ยี่ห้ออะไรนะครับ เป็นเตา Electrolux แล้วมาดู โมเดลมันโอ้โหอันนี้โมเดลแปลกมากเลย ETD 29 PKR เศษซากอะไรอยู่ในถุงเนี่ย ไข่ทายาทไดโนเสาร์นะครับ ถ้าห่อดีนะครับไม่มีปัญหานะฮะ ส่วนใหญ่ขนส่งเขาก็ระวังอยู่แล้วนะนี่ส่งมาจากพังงานะ เดี๋ยวไปทดสอบอาการเสียดูนะครับ เปิดได้อยู่นะครับ เรามาทดสอบอาการเสียนะครับ กดสวิตช์เปิดทำงานได้ กด hot pot ทีนี้ก็เอาหม้อวางนะครับหม้อสแตนเลส มันก็ทำงานนะฮะ ติดนะครับเดี๋ยว ผมจะ off คราวนี้ก็ผมจะเสียบตรงเลยนะครับเสียบกับปลั๊กเสียบตรงก็คือเสียบกับไฟ AC เลย เสียบกับปลั๊กไฟ AC เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องทำงานแต่ว่าไม่มีการช็อตหรือลัดวงจรนะครับ เครื่องติดได้ทำงานได้นะ ต้องกดเมนูก่อนนะครับ กด power แล้วกดบวกลบเลยไม่ได้นะ ต้องกด hot pot ดูว่ามันจะทำงาน แล้วก็ร้อนหรือไม่ ก็เดือดทำงานปกตินะครับ <laughs> เดี๋ยวสอบถามลูกค้าดูอีกทีหนึ่งว่าอาการเสียมันเป็นยังไงนะ ถ้าวางหม้อกดเปิด กด hot pot ก็สตาร์ทที่ 1,600 วัตต์นะ ก็ทำงานปกติ keep warm ตั้งอุ่นได้นะครับ หรือตั้งเวลาก็ได้นะครับ ตั้งเวลาสัก เท่าไหร่ สัก5 นาทีนะ keep warm 5 นาที นี่นะครับคุณลูกค้าบอกว่าตอนเช้าเปิดเครื่องแล้วกดปุ่มลดความร้อนไม่ได้แต่ถ้าใช้ไปสักพักจะใช้งานได้ปกติ บางครั้งเปิดแล้วดับหลายครั้งถึงจะกลับมาใช้งานได้ปกติ หรือว่าคีย์มันสั่งงานยากคีย์มันรวนนะครับคีย์หมายถึงว่าปุ่มข้างหน้าเนี่ยครับถ้าเป็นระบบอะไม่ใช่อยู่แล้วนะครับระบบความร้อนเนี่ยไม่ใช่ต้องเป็นอยู่ที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะครับ ตะกี้ในซองอ่ะมันจะมีไข่ไดโนเสาร์ผมว่าต้องมีปัญหาแน่เลยพวกความชื้นพวกอะไรพวกเนี้ยพวกฉี่แมลงสาบเนี่ยมันมีผลต่อแผงวงจรนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยให้มันเย็นสักพักนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำ มาเปิดทดสอบดูใหม่นะครับ ปุ่มเร่งหรือลดความร้อนเนี่ยไม่ทำงาน เป็นดังที่คุณลูกค้าแจ้งในไลน์ นะครับ คีย์บอมได้ ได้แล้ว คาดว่านะครับน่าจะคีย์ด้านหน้าเนี่ยตอบสนองช้านะเดี๋ยวเราไปดูแล้วถอดดูนะครับว่าแผงข้างหน้ามีปัญหาอย่างไร ดูนะครับ นี่คือสภาพนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือคีย์อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตเห็นไหมครับ นี่นะครับคือสภาพนะ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เครื่องมันรวนนะครับ ตัวบอร์ดนะ ดูข้างล่างนะครับ ถ้าเครื่องของคุณที่บ้านมีอาการแบบนี้ ถอดชุดนี้มาล้างนะครับ เอาน้ำแฟบล้างก็ได้หรือจะใช้ทินเนอร์ก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นนะ แต่ว่าล้างขณะที่ไม่มีไฟฟ้านะเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ <coughs> ผมจะถอดตรงนี้ดูให้ลูกค้าด้วยนะครับ ดูว่าบอร์ดภายในตรงนี้มันมีสภาพเป็นยังไงนะ ก็พอได้อยู่นะ ตรงนี้ตัวกระจวดมันไม่เข้ามายุ่งนะ แต่ก็จะทำความสะอาดให้นะครับ ผมจะทำความสะอาด เดี๋ยวจะทำความสะอาดบอร์ดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ โอ้โหดูข้างล่างนะครับเพื่อนๆดีนะที่ผมถอดออกมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรนะครับ น่าจะเป็นรังมดหรือเปล่านะ โอ้โห เอาโอเค ก็ผมไม่ได้เอ่ยชื่อคุณลูกค้านะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ บอร์ดนี้ก็ เราต้องมาทำ บอร์ดก็ต้องมาทำความสะอาดนะครับ ต้อง clean ให้ ทินเนอร์ใช้ 3A นะครับทินเนอร์ 100% นะ มันไม่ได้ไปกัดแผ่นพิ้นกัดอะไรหรอกนะครับ ถ้ากัดก็คือกัด คราบสกปรก คือเครื่องทำงานร้อนปกตินะครับ ผมทดสอบดูแล้ว แต่ว่าสายนี่ คงไม่ได้ล้างให้นะครับ ทำความสะอาดให้ก็คือตัว body แล้วก็ ตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดนี้อาจจะต้องย้ำตะกั่วใหม่นะ แต่เบื้องต้นเราทำความสะอาดนะ ข้างบนนี่มันเป็นเกลือเขียวๆอย่างเงี้ยนะฮะ คืองานอิเล็กทรอนิกส์งาน clean พวกนี้นะครับ มันใช้วัสดุอะไรก็ได้นะ สำหรับฟักนะครับ ถ้าผมใช้ผมจะใช้ฟักตัวนี้นะ เป็นฟักที่ใช้ในการไปกรี แต่ว่าเป็นงานสำหรับงานพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ ปัจจุบันเนี่ย มันไม่แพงนะครับ เราเข้าถึงง่ายด้วยนะ คือคำว่าเข้าถึงง่ายหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องขับรถไปหาซื้อนะ นั่งอยู่บ้านมีคนเอามาให้ <laughs> รอจ่ายเงินอย่างเดียว สำหรับการใช้หัวแรงนะครับ ไม่จำเป็นจะไปกดนะ ถ้าร้อนมากเนี่ย มันร้อนที่หัวแรงนะครับ แต่ว่าตะกั่วไม่เกาะนะ ถ้าคุณใช้ความร้อนสูงแล้วสไลด์ขา IC จะพังนะครับ หัวแรงสะอาดตะกั่วดีนะครับ แค่นี้นะ ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ ในการบัดกรี หัวแรงต้องดีด้วยนะครับ หัวแรงมีเกรดนะครับ ถ้าเราไปซื้อหัวแรงถูกมามันไม่เกาะตะกั่วไม่เกาะนะ หลังจากนั้นคุณก็ ทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือใช้ทินเนอร์เช็ด ใช้แว่นตรวจสอบนะครับ อย่ามองด้วยตาเปล่านะ จะเห็นว่าซิลิโคนที่เขาทามาตรงนี้นะครับ ถ้านานๆมันก็หายมันแห้งนะครับ มันแห้งแข็งที่เราถอดออกมาปุ๊บมันก็จะหลุดไปด้วยนะ เวลาเราประกอบก็อย่าลืมใส่ซิลิโคนตรงนี้ด้วยนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือประกอบเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องทดสอบ แล้วก็มาดูผลว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คุณสมบัติของซิลิโคนคือความร้อนจะผ่านได้ดีนะครับ ดังนั้นเวลาเตามันร้อนหรือหม้อมันร้อนเนี่ยความร้อนจากหม้อก็จะผ่านลงไปเซ็นเซอร์ แล้วก็ส่งไปที่บอร์ดมาถึง control ได้ง่ายนะครับ ครบถ้วนเนาะ เข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบนะครับ ลืมไปกด power กด hot pot นะครับ มันมีเมนูอย่างเดียวนะครับ คือ hot pot แต่นั้นก็ปรับอุณหภูมิเอา แล้วก็ตั้งเวลานะ อาการคือบางครั้งเปิดติดปกติใช้งานได้ บางครั้งเปิดติดแล้วเร่งลดอุณหภูมิไม่ได้ หรือกดไม่ได้นะ กดยากนะ ก็ต้องรอให้มันร้อนก่อนนะครับ ให้มันผ่านความร้อนไปสักครั้งหนึ่งแล้วก็มาทดสอบต่อเลยนะเหมือนกับตอนแรกที่เราทดสอบดูอาการเสียของเครื่อง อันนี้เดือดเดือดแล้วนะครับ เดือดปุดๆๆแล้ว คราวนี้เราจะปิดเครื่องนะครับ ทดสอบตอนร้อนๆนี้ก็ได้นะครับ กดเปิด กด hot pot มันจะทำงานเลยแล้วก็ ปรับเร่งปรับลดได้ปกตินะครับ keep warm ไหม keep warm ก็คืออุ่นนะครับ มันก็จะทำงานที่อุณหภูมิต่ำๆนะ เรื่อยๆนะทำเรื่อยๆนะ ก็คือแนวทางการซ่อมเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็ไปทำเอาเอง ถ้าทำไม่ได้ก็ส่งมาให้ผมนะครับ แต่ว่าอย่าให้มันเละนะ ก็คือ ถ้าคุณทำได้ผมก็ดีใจด้วยนะ ถ้าขืนทำแล้วอาจจะลามไปอย่างอื่นนะครับ จากที่เสียน้อยๆกลายเป็นเสียเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้มนะก็ส่งมาแล้วกันนะครับ ผมจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวปิดไว้สัก30 นาทีนะครับ แล้วมาเปิดอีกทีหนึ่ง มาไกลนะครับ มาจากพังงา เพราะฉะนั้นต้องทดสอบให้ดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา ก็โอเคนะครับ โอเคนะ